พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนเล่นดิน เครื่องมือตรวจสอบและพัฒนาดิน
ความรู้ในเรื่องดินจำเป็นอย่างยิ่งต่อเกษตรกรและการทำเกษตรกรรม เพราะหากใช้ดินไม่ถูกชนิดกับพืชแล้ว การเพาะปลูกก็จะไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรนะครับ
แต่การส่งดินไปวิเคราะห์ยังห้องปฏิบัติการมีค่าใช้จ่ายสูง และใช้เวลานานกว่าจะทราบผล หากมีเครื่องมือที่ทำให้เกษตรกรรู้จักดินของตนเองได้ดีในเวลาอันรวดเร็วก็จะช่วยได้มากเลยนะคะ
เล่นดินคือเครื่องตรวจสอบและพัฒนาดินที่จะช่วยให้เกษตรกรรู้จักดินของตัวเองได้ง่ายขึ้นและวางแผนการปลูกพืชผลได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยเกษตรกรจะสามารถวิเคราะห์ดินได้ทันทีทำให้รู้ว่าดินของตนเหมาะกับการปลูกพืชชนิดใดมีปริมาณธาตุอาหารอยู่เท่าไหร่จะต้องพัฒนาและปรับปรุงดินอย่างไรให้เหมาะสมกับพืชที่ต้องการจะปลูกข้อมูลดินที่เกษตรกรตรวจสอบจะถูกส่งขึ้นไปยังฐานข้อมูลและนำไปสู่ข้อมูลแผนที่ดินที่ทันสมัยเมื่อเกษตรกรเล่นดินเป็นการเพาะปลูกก็จะได้ผลดียิ่งขึ้นและเกิดเป็นผลกำไรเพิ่มขึ้นผลงานนวัตกรรมนี้ได้รับรางวัลชนะเลิศสุดยอดนักคิดนักพัฒนานวัตกรรมต้นแบบสามารถ Innovation Award สองพันสิบสี่ จากโครงการเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยี สองพันสิบสี่ สนับสนุนธุรกิจเทคโนโลยีโดย ที เอ็ม ซี สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี
ครับผมศรัญญูรุ่งตระกูลชัยนะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร วิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับชั้นปีที่สี่ที่ไปแข่งขันมาเนี่ยเป็นกิจกรรมที่แข่งขันในหัวข้อของ เรื่องของ การทำธุรกิจนะครับเป็นชื่อโครงการว่า สามารถ Innovation Awards หรือว่าเถ้าแก่น้อยเทคโนโลยีนะครับปีสามนะครับเป็นโครงการประกวดเพื่อในการเฟ้นหานะครับคนที่ต้องการมีแนวคิดในการที่ทำธุรกิจนำสร้างสรรค์นวัตกรรม หรือว่าสิ่งที่เป็น ไอ ที ใหม่ๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็นำมันเนี่ยเข้าสู่ตลาดได้ ในตัวของการแข่งขันเนี่ยผมทำผมมีตัว Product ที่ เราเรียกว่าเป็นเครื่องตรวจสอบคุณภาพของดินครับ ตัวตัว Product ผมเนี่ยเรียกว่าเล่นดินนะครับเป็นเราจะมุ่งเน้นว่าให้เกษตรกรของไทยเนี่ยสามารถที่จะตรวจดินของ ดินของเขาเองได้แล้วก็รู้ว่าดินที่เขามีเนี่ยสามารถที่จะปลูกพืชอะไรได้บ้างแล้วจะทำยังไงเพื่อปรับปรุงดินให้สามารถปลูกพืชแล้วโตดีต้องบอกเลยว่ามันมันประโยชน์มันมีสามารถหลายด้านนะครับแต่ถ้าเป็นเป็นหลักๆเลยหนึ่งคือนะครับคนไม่เกษตรกรเนี่ยคือมันเป็นเครื่องตรวจดินใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชันในบนมือถือนะครับก็มันสามารถที่จะตรวจสอบปักแค่ปักอุปกรณ์ลงในดินเนี่ยสามารถที่จะตรวจสอบได้ดินได้ว่าดินของเรามีแร่ธาตุอาหารอะไรบ้างนะครับสภาพดินเป็นอย่างไรนะครับรวมถึงบอกได้ว่าดินดินที่เรามีเนี่ยสภาพแบบนี้สามารถปลูกพืชอะไรได้และยังสามารถที่จะคำนวณเรื่องของสภาพอากาศนะครับตลอดระยะเวลาในการปลูกพืชรวมถึงระยะเวลาการให้น้ำนะครับที่บริเวณรอบๆแล้วก็เก็บข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลว่าเพื่อที่ทำ process อย่างไรไปในการปลูกพืชครับตัวนี้เนี่ยมันเป็น เราจะเรียกว่าเป็น solution นะครับเรียกว่า solution ในการบริหารจัดการดิน แล้วก็วางแผนการปลูกการปลูกพืชนะครับหนึ่งคือคุณเพียงแค่คุณมีสมาร์ทโฟนมีสมาร์ทโฟนกับมีตัวเครื่องตรวจดินนะครับง่ายๆปักดินลงไปในปักดินเข้าไปในในดินนะครับจากนั้นเนี่ยมันจะส่งข้อมูลว่าดินของคุณมี เอ็น พี เค เท่าไหร่นะครับ พี เอช ภาพกรดด่างเป็นอย่างไรนะครับอุณหภูมิเท่าไหร่มอยเจอร์เท่าไหร่มันจะมี solution ที่เราใส่เข้าไปก็จะมีหนึ่งเรื่องของการ แนะนำว่าคุณต้องปรับปรุงดินอย่างไรนะครับสองปลูกพืชอะไรได้บ้างสามนะครับต้องใช้ปุ๋ยสูตรไหนครับที่เหมาะกับดินที่เรามีในการทำทำเดี๋ยวนี้การทำสินค้าหรือทำ product อะไรทั้งนั้นสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสที่ว่าเอ้ยมันเจ๋งนะหรือมันดีนะแต่มันแก้หรือไม่แต่มันช่วยแก้ปัญหาของเขาได้สิ่งนี้แหละมันจะทำให้เกิดกำไรขึ้นอพอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ไป ศึกษาหาข้อมูลก่อนนะครับผมก็เราก็ติดต่อจากหลาย ๆ ที่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เซนเซอร์นะครับว่าเราจะตรวจดินอย่างไรอันดับแรกเลยปัญหาคือจะตรวจได้อย่างไรบ้างหนึ่งคือเราต้องหา ใครที่สามารถที่จะช่วยเราตรงนี้ได้นะครับเราก็ไปตอบมี เน็กเทค ครับที่ co กับเราเรื่องของการวิจัยเซนเซอร์อยู่นะครับต่อมาถ้าหากเราจะต้องแนะนำว่าดินที่เรามีปลูกอะไรได้จะต้องบอกว่า ผมว่าควรที่ต้องมีคนที่มีความรู้เรื่องพวกนี้นะครับนั่นคือกรมการเกษตรแล้วก็กรมการที่ดิน แน่นอนว่าเราก็ co กับสองที่นี้นะครับแล้วก็ ก็ ทางทางสองที่เนี่ยก็ช่วยในการให้ข้อมูลนะครับให้คำแนะนำต่างๆตลอดเวลาในการพัฒนาตัว Product เริ่มแรกเลยนะครับคัดเลือกจากทั้งหมดทั้งหมดเลยนะครับเหลือแค่หนึ่งร้อยหกสิบทีม จากนั้นเนี่ยก็จะ คัดเลือกนะครับเหลือเข้าไปสู่รอบสุดท้ายเพียงแค่ยี่สิบห้าทีม เราเนี่ยเล่นดินก็ติดอยู่ในยี่สิบห้าทีมด้วยนะครับจากนั้นเนี่ยยี่สิบห้าทีมเนี่ยก็จะทำการ ในการ present นะครับแผนธุรกิจรอบสุดท้ายนะครับเพื่อที่ว่าใครที่มีศักยภาพที่ สามารถที่จะนำ product นี้ลงสู่ตลาดแล้วแผนธุรกิจเรา work แล้วสามารถตีตลาดได้นะครับก็ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาครับของการเถ้าแก่น้อย เราได้มาห้ารางวัลครับ ครับก็คือก่อนหน้านี้เราก็มีงานแข่งขันที่เราเอาเล่นดินเนี่ยไปประกวดก็ได้ที่สามของระดับประเทศนะครับโครงการแข่งขัน Imagine Cup สองพันสิบสี่ นะครับและเรื่องรางวัล สี่หมื่น บาทนะครับแล้วก็เรื่องของได้ทุนจาก ยู เอส เอ ไอ ดี เราก็ได้ไปเข้าโครงการแข่งขันของเถ้าแก่น้อยนะครับได้นำเสนอผลงานเล่นดินเนี่ยให้แก่ คณะกรรมการจากหลายที่จริงๆเป็น บริษัทหลายๆบริษัทที่เข้ามาดูผลงานของเราแล้วก็ได้รางวัล Investor Award เป็นผลงานที่น่าลงทุนครับ แล้วก็แข่งรอบสุดท้ายเนี่ยก็เป็นโครงการของเถ้าแก่น้อยที่ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งมาเงินรางวัล สองแสน บาท ผมจะไม่คิดว่าเราเนี่ยจะต้องไปแข่งกับคนอื่น แต่ต้องแข่งกับตัวเอง เพราะว่าเราทำธุรกิจเนี่ยเราต้องการให้บริษัทเราเติบโต เราต้องการที่จะทำมันให้ได้จริงๆ ดังนั้นทุกอย่างมันต้องพร้อม ทุกอย่างมันต้องละเอียด ทุกอย่างต้องรอบคอบ วิศวกรน่ะมันคือคนที่ต้องรู้ทุกอย่างนะครับในการหรือเรื่องลงไปถึงเรื่องของโครงสร้างนะครับ อย่างเราเรียนวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ก็คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือเราต้องเรียนรู้ถึงโครงสร้างของของคอมพิวเตอร์ เราต้องเป็นคนที่ศึกษาความรู้ตลอดเวลา เป็นคนที่ที่รู้มากกว่าคนอื่นนะครับ ในความหมายของวิศวกรของผมครับ Mahanakorn นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่มอบโอกาสให้กับผม เรื่องของความรู้ต่างๆเนี่ยท่านอาจารย์ก็ยินมอบให้แบบหายใส่ให้เต็มที่เลย แล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยอาจารย์เป๊ะ การศึกษาหลักสูตรต่างๆ เป๊ะนะครับรวมถึงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยก็มีเพียบพร้อมที่ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ศึกษา เพราะว่าเราเป็นวิศวกรนะครับ ต้องรู้ทุกอย่างแล้วเขาสอนตั้งแต่เบื้องลึกเลยจริงๆ อยากเป็นคนที่เก่งนะครับเข้า Mahanakorn มาเลยนะครับยิน Mahanakorn ยินดีต้อนรับครับ